สวัสดีครับ ก็พบกับวิชาวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีกับคุณครูมิวนะครับ วันนี้เราก็จะมาพูดคุยกันในหัวข้อ เมฆหมอกและน้ำค้างนั่นเอง ก่อนเราจะไปรู้จักเมฆหมอกและน้ำค้างนะครับ เรามาทบทวนความรู้เรื่องแหล่งน้ำกันก่อนนะครับ เด็กๆยังจำได้ไหมครับว่าน้ำบนโลกเราเนี่ยมีกี่ส่วนนี่มีพื้นดินกี่ส่วนครับ น้ำบนโลกนะครับ ก็จะมี3ส่วนเลยทีเดียว แสดงว่าโลกเราเนี่ยเต็มไปด้วยน้ำเลยนะครับ มีพื้นดินแค่เพียง1ส่วนเท่านั้นนะครับ แต่ว่าเราสามารถนำน้ำมาใช้ได้มากน้อยแค่ไหนนะครับ น้ำโดยส่วนใหญ่นะครับ ก็จะเป็นน้ำเค็มนะครับถึง 98% แล้วก็เป็นน้ำจืดเพียง 2% เท่านั้นเอง แหล่งน้ำที่เรานำมาใช้ได้นะครับ ก็มี2แบบนะครับ ก็คือแหล่งน้ำบนดินและแหล่งน้ำใต้ดิน แหล่งน้ำบนดินก็เช่น มหาสมุทร ทะเล บึง แม่น้ำนั่นเองนะครับ ส่วนแหล่งน้ำใต้ดินก็คือน้ำบาดาลนั่นเองที่เรามีบ่อบาดาลหอสูงๆเจาะดึงน้ำขึ้นมาให้เราใช้เป็นน้ำประปานะครับ ด้วยว่าน้ำบนโลกนะครับที่เราสามารถนำมาใช้ได้นะครับ ก็มีเพียงแค่ 2% เท่านั้นเอง โดยที่น้ำผิวดินนะครับ ที่เราสามารถนำมาใช้ได้หรือว่าน้ำใต้ดินที่เรานำมาใช้ได้เนี่ยเราก็ต้องช่วยกันนะครับ ในการดูแลไม่ใช้มันสิ้นเปลืองนะครับ ถึงแม้ว่าน้ำมันจะสามารถหมุนเวียนได้นะครับ แต่คุณภาพมันไม่เท่าเดิมครับ เพราะฉะนั้นการที่เราจะคง รักษาคุณภาพของน้ำเอาไว้นะครับ เราก็ต้องรู้จักที่จะอนุรักษ์น้ำครับหนึ่งเลยครับก็คือไม่ทิ้งขยะลงแม่น้ำลำคลองครับสองครับก็คือมีการใช้ถังดักไขมันนะครับ เพื่อไม่ให้ไขมันหรือเศษอาหารเราเนี่ยลงไปในแหล่งน้ำโดยตรงนะครับทำให้เกิดสาหร่ายหรือเกิดเชื้อจุลินทรีย์มากเกินไปครับ สุดท้ายครับ เราใช้น้ำนะครับ เราก็ต้องใช้อย่างคุ้มค่าครับ ไม่ปล่อยใช้สุรุ่ยสุร่ายนะครับ เพราะฉะนั้นพยายามใช้อย่างคุ้มค่านะครับ ใช้อย่างประหยัดคุ้มค่านะครับด้วยว่าน้ำมันก็ไม่ได้มี คุณภาพที่เราจะมาใช้ได้ในปริมาณมากๆนะครับ โอเคครับ มาเข้าเรื่องกันเลยนะครับ เมฆหมอกและน้ำค้างครับ และน้ำค้างแข็งครับ เรามารู้จักอันแรกเลยครับ เมฆครับ เมฆก็คือกลุ่มของละอองไอน้ำนะครับ ที่เกิดจากการควบแน่นของไอน้ำในอากาศนะครับ โดยเมฆนะครับจะเกิดจากการที่ความเย็นและความร้อนนะครับ มาเจอกันนะครับ โดยมีความชื้นในอากาศเล็กน้อยก็จะสามารถเกิดได้นะครับ แต่การที่จะเกิดเป็นเมฆนะครับ นักเรียนลองดูลักษณะของเมฆนะครับ จะรู้สึกเหมือนว่ามันจะมีความแน่นนะครับ ที่สามารถเหมือนจะจับได้เหมือนเป็นสายไหมเลยนะครับ สิ่งที่ทำให้เป็นอย่างนั้นครับ เพราะว่าในเมฆนะครับ ก็จะต้องประกอบไปด้วยฝุ่นละอองครับ เพื่อให้ไอน้ำที่มันมากระทบเนี่ยครับ สามารถจับตัวได้นะครับ แล้วมันจะดูแน่นนะครับ โดยเมฆก็จะมีหลายระดับนะครับ ถ้าเรามองในท้องฟ้านะครับ ก็จะมีแรกระดับต่ำนะครับ ส่วนใหญ่จะเป็นเมฆฝนนั่นเองนะครับ ระดับที่2คือระดับกลางระดับสูงครับ ต่อไปหมอกครับ หมอกก็จะมีลักษณะการเกิดคล้ายๆเมฆนะครับ โดยความเย็นและความร้อนนะครับ มากระทบกันนะครับ ในบริเวณพื้นผิวนะครับ ซึ่งการเกิดหมอกนะครับ จะเกิดได้โดยที่ไม่จำเป็นต้องมีอนุภาคของฝุ่นละอองมาให้จับนะครับ เพราะฉะนั้นหมอกก็จะดูแบบเบาๆสบายๆนะครับ ลมพัดไปก็จะปลิวหายไปนะครับ ถ้าใครเคยขึ้นเหนือนะครับ ไปดูทะเลหมอก เราก็จะเห็นว่ามันลอยอย่างแบบเบาตัวเป็นสายลมเบาๆไปนะครับ เพราะว่ามันจะไม่ได้ดูหนักเหมือนเมฆนะ หมอกเนี่ยเกิดเหมือนกันนะครับ แต่ลักษณะของมันเนี่ยมันจะมีความเบาบางกว่าเมฆนะครับ เพราะว่ามันไม่ได้ต้องมีฝุ่นละออง หรือว่าไม่ต้องมีอนุภาคมาให้มันจับต้องนะครับ มันก็เลยไม่ดูแน่นเหมือนเมฆนะครับ 3ครับก็คือตัวน้ำค้างครับ น้ำค้างก็เกิดจากการที่ความเย็นครับมากระทบกับบริเวณที่มีความชื้นสูงๆนะครับ อันนี้ต้องมีความชื้นสูงมากนะครับ มากกว่าที่จะเป็นหมอกกับเมฆนะครับ ถึงจะเกิดเป็นน้ำค้างได้ ส่วนน้ำค้างแข็งครับ ก็เช่นเดียวกับการเกิดน้ำค้างครับ ก็คือต้องมีความเย็นครับ แต่ทีนี้ความเย็นที่จะเกิดน้ำค้างแข็งได้เนี่ย มันต้องเย็นมากเลยนะครับ อย่างน้อยต้อง-4 องศานะครับ ทำให้เกิดการ จับตัวหรือว่าการแข็งตัวยิ่งยวดนะครับ ทำให้จากเจ้าน้ำค้างนะครับ มันจะกลายเป็นน้ำค้างแข็งได้ครับ แน่นอนครับ หลังจากที่เรารู้จักกับเมฆหมอกและน้ำค้างนะครับ การที่เมฆรวมตัวกันมากๆจะเกิดเป็นเมฆฝนนั่นเองนะครับ เมฆฝน เมฆฝน เมฆฝนลอยมานะครับ เจ้าสิ่งนี้ครับ เราเรียกกันว่าหยาดน้ำฟ้าครับ หยาดน้ำฟ้าที่เรารู้จักกัน ดีก็จะมีอยู่3อย่างนะครับ ก็คือฝน หิมะ และก็ลูกเห็บนั่นเองครับ หยาดน้ำฟ้าก็คือน้ำในทุกรูปแบบนะครับ หรือทุกสถานะที่อยู่บนท้องฟ้าตกจากท้องฟ้าลงมาสู่พื้นดินครับ เห็นไหมครับ มันจะมีความแตกต่างกันระหว่างเมฆกับหมอกนะครับ เพราะว่าเมฆกับหมอกไม่ได้เป็นน้ำหยดๆลงมาหาเรานะครับ หรือว่า หยาดน้ำฟ้าคือมันต้องตกจากฟ้าลงมาสู่พื้นดินนั่นเอง ส่วนน้ำค้างมันอยู่ที่พื้นดินอยู่แล้วนะครับ เพราะฉะนั้นหยาดน้ำฟ้าก็คือ ฝน หิมะ และลูกเห็บนั่นเอง เรามาดูการเกิดฝนครับ อันแรกเลยครับ เมื่อก้อนเมฆนะครับ รวมกันใหญ่จนไม่สามารถลอยตัวอยู่ได้นะครับ มันก็จะกลั่นกลายเป็นน้ำฝนลงมา เพราะฉะนั้นจากเจ้าเมฆที่ลอยไปลอยมานะครับ มันก็ค่อยๆรวมตัวกันหนาขึ้นมากขึ้น มีปริมาณน้ำมากขึ้น พอ เหมือนการเกิดน้ำค้างเห็นไหมครับ พอมีความชื้นมาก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 รวมเข้าไป มันก็จะกลายเป็นหยดน้ำฝนลงมานั่นเอง ส่วนหิมะครับหิมะเกิดจากการที่ไอน้ำนะครับ รวมตัวควบแน่นกลายเป็นผลึกน้ำแข็งนะครับ แล้วก็ตกจากชั้นบรรยากาศนะครับ โดยส่วนใหญ่ก็จะอยู่ ที่ประมาณ0องศานะครับ จะเกิดเป็นหิมะโปรยปลายลงมานะครับ มันก็คล้ายๆกับฝนครับ แต่ว่าต้องมีอุณหภูมิที่ สูงมากๆ เอ้ยต่ำมากๆนะครับ ในการจะเกิดเป็น ตัวหิมะได้ครับ สุดท้ายครับ เจ้าตัวนี้อันตรายมากนะครับ ถ้าเกิดลูกเห็บเนี่ยนะครับ นักเรียนก็ไม่ควรออกไปอยู่ข้างนอกนะครับ มันไม่ได้สดชื่นเหมือนโดนฝนนะครับ ก็อาจจะเกิดการบาดเจ็บได้ หรือว่าเกิดการเสียหายได้นะครับ เป็นภัยพิบัติแบบหนึ่งนะครับ ลูกเห็บก้อนใหญ่ๆเนี่ย เรามาดูกันว่าลูกเห็บเนี่ยเกิด ขึ้นได้อย่างไรนะครับ ลูกเห็บก็คือก้อนน้ำแข็งนะครับ ที่มีขนาดมากกว่า5เซนติเมตรขึ้นไปนะครับ มันเกิดขึ้นได้ยังไงก็เกิดขึ้นจาก บนข้างบนนะครับ มันมีความเย็นครับ จากน้ำแข็งก้อนเล็กๆ มันก็ถูกลมพัดลอยขึ้นลอยขึ้นลอยขึ้นขึ้นลงลง จนมันจับตัวเป็นลูกใหญ่ขึ้นนะครับ จนลมไม่สามารถพัดมันอยู่ข้างบนได้แล้ว มันก็ ตกลงมานะครับ สู่พื้นโลกนะครับ บางก้อนก็มีขนาดใหญ่มากๆนะครับ จริงๆ แล้วเวลามันอยู่ข้างบนฟ้านะครับ มันใหญ่มากเลยนะครับ แต่ระหว่างที่มันร่วงลงมา มันก็ หายไปนะครับ แต่ถ้ามันหายไปน้อยเกินไปนะครับ มันก็จะเป็นก้อนใหญ่ที่สามารถทำลายบ้านเรือนของเราได้นะครับ โอเคครับ เพื่อเป็นการสรุปนะครับ เดี๋ยวเรามาทำผังกราฟิกกัน โดยเด็กๆนะครับ ก็จะตัดเจ้าดอกไม้ผังกราฟิกนี้นะครับ เดี๋ยวเราไปดูในคลิปกันเลย โอเคครับ หลังจากเราเตรียมเสร็จแล้วนะครับ ก็อย่าลืมแปะใส่สมุดนะครับ ถ้าใครคิดไม่ออกว่าจะเขียนอะไรลงไปนะครับ ก็ดูตัวอย่างที่คุณครูยกตัวอย่างไว้ในสไลด์นี้ได้เลยนะครับ แล้วก็ระบายสีให้สวยงามด้วย มันคือดอกไม้นะครับ โอเคครับ เดี๋ยวเรามาดูตัวอย่างข้อสอบที่เกี่ยวข้องกับเรื่องนี้กันบ้างครับ ข้อมูลการพยากรณ์อากาศของจังหวัดในประเทศไทย 2 จังหวัด ของสัปดาห์หนึ่งนะครับ ในช่วงฤดูร้อนเป็นดังนี้ จังหวัด A มีอากาศร้อนอบอ้าวและมีฝนตกบางพื้นที่ จังหวัด B มีลมกระโชกแรงและมีพายุฝนฟ้าคะนองบางพื้นที่ จากข้อมูลจังหวัดใดควรแจ้งเตือนประชาชนให้เตรียมรับมือกับพายุลูกเห็บในช่วงเวลาดังกล่าว และลูกเห็บเกิดจากกระบวนการใดอันไหนที่น่าจะมีลูกเห็บ ลูกเห็บจะต้องมีอะไรครับ ที่สำคัญเลยที่จะทำให้เกิดลูกเห็บ เก่งมาก ลูกเห็บจะต้องมีลม ลมจะต้องพัดขึ้นพัดลงให้ลูกเห็บวนตัวจนมีขนาดใหญ่นะครับ ถึงจะเกิดเป็นลูกเห็บได้นะครับ งั้นเรามาดูกัน เขาบอกว่าอะไร จังหวัด A การชนกันและรวมกันของละอองไอน้ำในเมฆ อันนี้น่าจะเป็นแค่อะไรเนี่ย น่าจะเป็นแค่ฝนไหมข้อ 2 ครับ จังหวัด A มีการควบแน่นของไอน้ำเมื่อสัมผัสกับอากาศเย็นใกล้พื้นโลก ควบแน่นของไอน้ำสัมผัสกับอากาศเย็นใกล้พื้นโลก อันนี้มันพูดถึงอะไรเนี่ย พูดถึงน้ำค้างเอง B ครับ การพองตัวเป็นชั้นของน้ำแข็งจากการถูกพัดวนในเมฆ อันนี้อะไร ถูกพัดวนในเมฆ ถูกต้องครับ อันนี้ก็คือลูกเห็บนั่นเอง ก็คือข้อที่ถูกต้องของเรานั่นเอง เดี๋ยวเรามาดูข้อ 4 กันต่อนะครับ ว่าทำไมข้อ 4 ถึงไม่ใช่ข้อที่ถูกนะครับ ผลึกน้ำแข็งในเมฆตกมายังพื้นโลกที่อุณหภูมิต่ำกว่าจุดเยือกแข็ง เห็นไหม ไม่จำเป็นต้องมีลม มีแค่ผลึกน้ำแข็งกับมีน้ำแข็งกับความเย็นก็คือหิมะนั่นเอง เพราะฉะนั้นตอบข้อ B ครับ ลูกเห็บสำคัญก็คือจะต้องมีลมในการพัดหมุนวนให้เกิดการรวมตัวน้ำก้อนน้ำแข็งใหญ่ขึ้นนะครับ หรือพองตัวขึ้นนั่นเอง โอเคครับ เราก็มารู้จักกันไปแล้วนะครับสำหรับเมฆหมอกและน้ำค้างนะครับ ว่ามันเกิดได้อย่างไร แล้วก็เจ้าหยาดน้ำฟ้าอีก 3 ตัวนะครับ ก็วันนี้ก็จบเพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ